เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ Stronghold Warlords เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อกันในแคมเปญด่านที่สองของจินซีฮ่องเต้เริ่มต้น พิชิตดินแดนฮะ
Lao Ai was quickly captured and brutally executed.
ภารกิจได้เขียนเอาไว้ว่าเล่าไอถูกจับกุมได้อย่างรวดเร็วและถูก
With his own rule secured, Zheng can set his plan into motion.
ประหารอย่างโหดเหี้ยมหลัง จากที่บัลลังก์ของเขามั่นคง
He moves carefully,
แล้วเจิ้งก็
knowing that the rival states can only be conquered if they remain divided,
สามารถดำเนิน การตามแผนของเขาได้เขาดำเนินการ อย่างระมัดระวัง
that he must maintain peace with distant states by waging war with those close by.
โดยรู้ดี ว่าเขาจะสามารถ พิชิตรัฐของศัตรูได้เมื่อรัฐเหล่า นั้นแตกแยก
He begins by bribing the Chancellor of the Eastern Qi
กัน และเขาจำเป็นต้องมีสัมพันธไมตรี กับรัฐห่าง
to turn a blind eye to imperial ambition,
ไกล ในขณะ ที่ทำศึกกับรัฐที่ อยู่ใกล้เคียง
while marching armies on the neighboring Han, a small state on the eastern border of the Qin land.
เขาเริ่ม จะติดสินบน เสนาบดีของรัฐฉิน ตะวัน ออกเพื่อให้เขาเมินเฉยต่อความทะเยอทะยานอัน ยิ่งใหญ่ของ
Although Han is the weakest of his targets,
เขา ในขณะที่เดิน ทัพไปยังรัฐ
Zheng knows he must force a quick surrender,
ฮั่น ที่อยู่ใกล้เคียงซึ่ง เป็นรัฐเล็กๆที่ตั้ง
lest they form a desperate alliance to rebel.
อยู่บริเวณชายแดนตะวันออกของแผ่นดินฉินแม้ว่าฮั่นจะเป็นเป้าหมายที่อ่อนแอที่สุดของเขาเจิ้งรู้ดีว่าเขาต้องทำให้ฮั่นยอมจำนนโดยเร็วที่สุดด้วยเกรงว่าพวกเขาจะรวมพันธมิตรมาต่อต้านเขาได้โอเคนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับคำสั่งก็มีอยู่ว่าพิชิตป้องกันโจมตีและเอาชีวิตรอดนะครับผมตามนั้นฮะเราเริ่มภารกิจแล้วก็แล้วกัน let's go เอาละครับมาแล้ว จุดนั้นคือที่มั่นของข้าศึกงั้นสินะส่วน นี่คือ
A message from Qin Shi Huang.
กองทัพฉินครับเขา ให้มาแค่
King An hopes we will leave him in his castle.
นี้ ด่านนี้เนี่ยไม่มีการสร้างแต่เป็นการยกทัพบทขยี้
Will soon learn the price of holding out against the Jin.
และก็ในศึกนี้คำใบ้บอ กว่า
We do not have enough troops to storm the castle immediately, Your Highness,
ถ้าเรา สามารถสร้างความ คืบหน้าในการบุกได้เนี่ย เดี๋ยวจินซี ฮ่องเต้จะส่ง
but we should be ready to meet them in battle should the Han armies emerge.
ทัพเสริมมาช่วยเรานะ ครับ เดี๋ยวเรา ต้องบุกหมู่บ้านพญาสุกร พญาพยัคฆ์และพญากระเรียนครับซึ่งพญากระเรียนเนี่ยเหมือนทหารจะเยอะกว่าเพื่อนเลยนั่นแหละคือเป้าหมายส่งกองทัพไปพิชิตเลยครับมาเลยพวกเรา
有新指令吗？长官，
จัดกองทัพก่อนบริเวณจุดนี้แหละ
听你号令。
เราจะไปขยี้มันให้หมดเลยเฮ้ย แต่เอาจริงนะเราใช้แค่ทหารหลวงดีกว่า ที่เหลือก็รอซับไปนะครับน่าจะ work
请下令，
ไปทหารหลวงจัดแถวถือธงขึ้นมาธงแห่งแคว้นฉินและเดินหน้าอัดไปหาข้าศึกเลย
站成一排，马上动身。长官，前进。
เข้าไป ทหารขวานรอ
校尉，
support เผื่อเพื่อนไม่ไหว
我累了。
และธนูครับ
严待军令，遵命。
หาพื้นที่ที่เหมาะเจาะเลยหน้าไม้ด้วย
首领，小伙子们又需要我们上场了。
นี่ แนว support เราอุ้ยข้าศึกยิงทหารเราก่อนแล้วอะปะโท
又打仗吗？有赏，效忠于你。
ไม่ได้การเลยครับอย่างนี้
是，长官。
คือมันอยู่ที่สูงอ่ะมันก็เลยยิงเราง่ายดายมากๆนะครับ แม่ทหารผมเสียเลือดเสียเนื้อเลยว่ะ
有何吩咐？
แต่ดีนะไม่มีใครตายครับก็เป็นข่าวดีแล้ว
有新指令吗？
ข้าศึกออกมาหาเรางั้นเหรอแบ่งส่วนหนึ่งปะทะอีกส่วนหนึ่งขึ้นไปฆ่าขุนศึกมันเลยเราเป็นทหารหลวงสักอย่างเนี่ยยังไงก็ต่อกรไหวอยู่แล้ว ออกมาให้ข้าสังหารซะดีๆเยียบเลยครับพี่แกแบ่งส่วนหนึ่งไปฆ่าขุนศึกมันดีกว่าจะได้ปิดฉากสงครามครั้งนี้โดยไวส่วนที่เหลือครับก็ยังเชิงและรับมือไปข้าศึกมันออกมาต่อกรกับเราอย่างเยอะเอ็งไม่เกรงกลัวทหารหลวงเลยเหรอวะฮะฝีมือเจ้ากับข้าเนี่ยมันยังห่างกันยิ่งนักแม่ทัพมันเลือดหมดหลอนะครับจงสวามิภักดิ์กับแคว้นฉินซะหมู่บ้านเป็นสีขาวจงเป็นสีแดงวืบ ทหารที่หมู่บ้านนี้ที่เหลือเนี่ยเป็นของเราแล้วนะครับ สวามิภักดิ์กับเราซะงั้น อ่ะต่อไปฮะเราจะไปต่อเลยไปต่อที่หมู่บ้านพญาสุกรแต่เหมือนว่าข้าศึกเนี่ยส่งกองทัพออกมาหาเราครับมีการเคลื่อนไหวทัพมันอย่างเยอะเลยเราต้องเตรียมการรับมือทหาร
指令收到，
ประจำตำแหน่ง
马上动身。
มันจะต้องมาเอาหมู่บ้านพญากะเลียนคืนแน่นอน ผมขอเดาเลยสภาพนี้
听你号令，有新计划了？
หน้าไม้ไปจำจุดเอาไว้
立即开始行动。后备军就绪，
ธนูอยู่แนวหลังสิ่งกีดขวางไปเลย
我们来开路。列队，
จัดแถวด้วยหน้ากระดาน
马上到，
ทหารขวาน
我们马上出发。
รอพวยพุ่งออกมา
开始前进。
รอก่อน คือต้องให้ทหารหลวงเนี่ยยืนล่อไว้ครับในศึกศึกนี้ ข้าศึกมาแล้ว หน้าไม้ ช้าจังเลยพวกเอ็งเนี่ย
长官，
มาแล้วครับ เขาว่ากันว่าในช่วงสงครามเจ็ดอาณาจักรเนี่ยฉินเป็นแคว้นที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วนะฮะและในเกมนี้เราจะมาพิสูจน์กันสู่สงคราม นี่ฮะเราเล่นมันซะอยู่หมัดเลยว่ะอาณาจักรฉินจงเจริญสู้ศึกเหลือแค่พลเกาทันแล้ว โอ้ทหารหลวงแตกหนึ่งครับ
打起精神
เลือดน้อยมาจากศึกเมื่อกี้นี้ โอเคพวกเรา ขยับกองทัพออกไปเลย
校尉，前进！
เราจะไปบุกหมู่บ้านต่อไปแบบทันควันหลังจากจบศึกนี้
全体注意！
เสียคนไปหนึ่งคนเลยว่ะ แต่ก็นะทหารหลวงเรา รับศึกหนักครับมีทัพเสริมมา นี่โอ้หน้าไม้กับธนูครับ
待军令，出发！
เขาส่งพวกนี้มาเยอะจังเลยอ่ะ เยอะมากๆอ่ะพวกเราไปต่อไป
有新指令吗？
ไปหมู่บ้านพญาสุกรกันก่อน
明白。
หมู่บ้านพญาสุกรเนี่ย เราใช้แค่ทหารหลวงบุกเจาะเข้าไปก็คงจะพอแล้วเหรอมั้ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้าศึกยิงได้หลบหน่อยโอ้โห
长官，有何吩咐？
ไอ้พวกนี้
有何指令？谨遵命令。
เกลียดมันมากเลยมันอยู่ที่สูงกว่านะครับมันเลยได้เปรียบไง
驻防城墙，
ขึ้นไปพวกเรา ทหารหลวง
向前，
จัดแถวในกระดานนะ
站成一排。
ที่เหลือ
奴才们蠢蠢欲动。
รอซ้อนครับ
长官，
ถ้าไม่สามารถบุกได้ด้วยพวกทหารหลวง
请下令。
ก็ต้องรอซ้อนต่อไป
是，长官。
เสียดายครับในด่านนี้เนี่ยแต้มการทูตเราไม่มีเลยก็เลยไม่สามารถร้องขอให้หมู่บ้านต่างๆเนี่ยส่งคนออกมาช่วยเราได้นะครับ
校尉，指令收到，马上动身，
เสียดายมาก
驻防城墙。
น่าจะมีเหมือนศึกเมื่อวานน่ะครั้งที่แล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นนะสวยเลยนะ เอาแล้วทหารเข้ามาแล้วเว้ยเตรียมรับมือให้ดี ฟาด เออ คือ มันเอามานี่ละลายเลือดหายอย่างไวเลยครับพี่แก <laughs> อะไรวะเนี่ย
打起精神，
เห็นถึงความเสียเปรียบชัดเจน
立刻执行。
และเห็นถึงความสู้ไม่ได้ของข้าศึก บุกโจมตี ขึ้นด้วยข้าขุนศึกเลย
勇敢战斗。
มาเยอะกว่าได้เปรียบเว้ย เรียบร้อยและหมู่บ้านนี้ก็ถูกเรา capture จนได้ ยึดครองก่อน สีแดงขึ้นสิสักทีอ่าเรียบร้อยครับมา
I am yours to command.
เราจะไปต่อไปที่หมู่บ้านพญาพยัคฆ์ต่อเลยแต่เหมือนว่าข้าศึกเนี่ยส่งกองทัพออกมาอีกแล้วงั้นเหรอ โอ้ไม่นะ และรอบนี้พี่แกจะมาทางไหนวะเนี่ย
我们要回家了吗？
มันจะต้องมาทางพญาสุกรแน่ๆเลยวะ
让我们先把这个搞定。
ต้องจัดกองทัพรับศึกจุดนี้อีกแล้วเหรอ
指令收到。
หรือพี่แกจะไปทางหมู่บ้านพญากะเลียนวะเนี่ย ต้องดูก่อนว่าข้าศึกเนี่ย
弩手
จะไปทางไหนนะครับ
效忠于你。
เราต้องเตรียมการรับมือ
马上前往目的地，
แต่ผมขอปักหลักที่หมู่บ้านพญาสุกรก่อนแล้วกันนะ
长官。长官，箭矢待发。
เฮ้ยเส้นทางมันมาหาเรานี่ว่า โอ้โหสวยงามมาก
有何指令？
ถ้าเป็นแบบนี้มันก็ต้องจัดกองทัพรับการมาของข้าศึก
这场战争永无止境。长官，
ธนูเนี่ยต้องเอาขึ้นป้อมปราการไปเลยครับอย่างนี้พร้อมกับหน้าไม้แต่หน้าไม้นี่อยู่ข้างหลังซ้อนกับพวกทหารดาบโล่ไว้ดีกว่านะ
我们要采取行动了吗？快上城墙！是，殿下，马上前往目的地。长官，
ดาบโล่ท่านจะต้องอยู่แนวหน้าเอาไว้ข้าศึกเข้าใกล้เรามากแล้ว
排成一行。
เปิดฉากยิงทุกคนอย่าขยับไปไหนนะ
长官来了，就地设防。
ทำท่าป้องกันเอาไว้ ให้มันมาหาเราเอง มันมาเยอะมากเลยนะ ยิ่งเล่นยิ่งยากกว่าเกมนี้ ไม่ง่ายเลยคุณผู้ชมฮะทหารขวาน
现在怎么办？继续行军。
จู่โจมวิ่งออกไปหามันเลย สู้มัน ธนูเรายิงได้
后备军就绪。
ไม่ทันการแล้วมันจบไม่ไวพอ ให้ทหารชาร์จดีกว่า ระยะประชิดข้าไม่กลัว เรียบร้อยครับหมดโอกาสในการต่อสู้แล้วพวกข้าศึก ตายหมด <laughs> โอเคพวกเรา เฮ้ยทัพเสริมมาอีกแล้ว นี่ สารจากกินซีฮ่องเต้โอ้รอบนี้ส่งมาแค่นี้เองเหรอ
弓箭手就绪。
Move on to the other
เกาทันสิบคนเองครับ แต่ก็ยังดีดีกว่าไม่มี
out more of the
เอาพวกเขาเนี่ยไปทำลาย นี่ดีกว่าแนวป้องกันครับ
弓箭手先行，
รอบนี้เราใช้แค่ธนูอย่างเดียวพอแล้วมั้ง
我们准备就绪。
ไปพวกเราที่เหลือขึ้นไปประจำการด้วย
我们要采取行动了吗？我们状态良好。
เผื่อมีอะไรบางอย่างเนี่ยผิดพลาด ธนูถึงแนวแล้ว
出发。
ยิงใส่มันเลยอีกครึ่งนึงยิงใส่คนนึง คนแรกตายไปคนสองตายไป แป๊บเดียวครับจะตายหมดแล้วเนี่ย ค่ายนี้ เรียบร้อยเลยตายไปห้าคนแล้ว โอ้โหเราเยอะมากๆอะเกาทัน <laughs> ทุกอย่างนิ่มนวลมากครับ อ่ะพวกเรา
打起精神，
เดินหน้า
长官。
บุกต่อไป ไปที่หมู่บ้านพญาพยัคฆ์กันก่อน จุดนี้พังหมดแล้ว
严待军令。
สำหรับหมู่บ้านพญาพยัคฆ์เนี่ย
A message from Jin Xuehua.
ถ้าเรา เอาทหารธรรมดาเข้าไปครับโดนหน้าไม้ยิงแป๊บเดียว
Some resistance dares stand before me on this route.
เราก็ตาย หมดแล้ว ซึ่งก็ต้องอาศัยทหารหลวงอีกแล้วนะ
See who stands their ground.
ทหารหลวง ท่านงานเหนื่อยหน่อยนะงานเนี้ย
校尉有何吩咐？
หน้าไม้อย่าเพิ่งไป
弩箭蓄势待发。
ข้าศึกมันไม่ยอมลงมาหาเรา ทหารหลวงขึ้นไปล่อเลย
马上动身。
และหน้าไม้รอซ้อนนะ
我们有新目标了。我们状态良好。
ธนูเนี่ยต้องเลิกใช้เลยครับ
校尉，
เดี๋ยวถูกลูกหลงในไงมันออกมาแล้ว
长官，我们要采取行动了吗？进攻敌人。
หน้าไม้ ยิงมัน
长官，
ทหารขวานวิ่งฝ่าไปจัดการหน้าไม้มันเลย
有何吩咐？
เราต้องไปเอาทหารขวานเนี่ยสู้กับทหารหลวงนะครับเพราะว่าเราจะไม่ไหว เราจะเอาทหารขวานไปฟาดกับหน้าไม้
这次行军还很累，
จังหวะตะลุมบอลชุลมุนฮะเราแทรกซึมหนีมา
农民吗？
แล้วก็แนวหน้าข้าศึกเนี่ยตายหมดเหลือแค่ขุนศึกกับพวกทหารหน้าไม้ ทหารหน้าไม้มันนี่ยิงเราแค่ปึ๊บสองปึ๊บเลือดเราก็หายหมดหลอดแล้วครับยังแรงเลย สมเป็นหมู่บ้านพญาพยัคฆ์จริงๆ ขึ้นไปฆ่าขุนศึกมันขุนศึกในคาบชุดซามูไร
全体注意！
โอ้โหแล้วอึดจัดจัด อึดจัดเลย สมเป็นพญาพยัคฆ์เลยเว้ย
校尉，
ในศึกที่หมู่บ้านพญาพยัคฆ์เนี่ย
向前，
ทหารเราสาหัสมากๆครับบาดเจ็บ
指令收到。
เจ็บแบบดูดิเลือดไม่มีใครเขียวเลย
向前，
อันตรายหดหู่ ทุกคน
弓箭手就绪。
เดี๋ยวข้าศึกมาอีก
是。
เราต้องอยู่หมู่บ้านนี้เอาไว้
长官，
มันต้องมาแน่นอนน่ะ เอ้าลืม capture ครับโทษโทษ
目标确认。
แต่ก็ดีครับยื้อเวลาให้เราเนี่ยเอาทัพมาตั้งหลักทันได้นะ
现在怎么办？何吩咐？要回家了吗？
เรียบร้อยครับหมู่บ้านนี้เป็นของเราแล้ว ทัพเสริมมันจะมาไหมเนี่ย
One final attack is
ทัพเสริมเรายังไม่มาครับแต่ข้าศึก
You must retreat to higher ground to face it.
อะส่งคนมา แล้วโอ้โห ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยเนี่ยว่ะเนี่ย เขี้ยวเล็บแคว้นแดนนี้นี่มันเยอะจริงๆเลยนะไม่หยุดไม่หย่อนสักทีครับ
No songs or poems will be made of this fight.
บุกไม่เลิกไม่ ลาเลย ต้องใช้แผนเน้นแออัดไว้ก่อน
有新计划了，长官，
ไปกระจุกกันอยู่ป้อมปราการของขุนศึก
有何吩咐？
อย่าฆ่าก็ขึ้นมาเลย
是，长官。
ทหารหลวงเดินเช้าอ่ะงั้นเอาสกัดด้านล่างก็แล้วกันนะ
战成一排，谨遵命令，长官。
เราสาดเกาทันใส่ไปเป็นเม็ดๆเลยครับงานนี้
明白。
ขึ้นมาเลยเว้ย
谁需要射击？
อาณาจักรฉินยังยืนหมื่นปี เยอะชิบเหย
马上动身，
ทหารหลวงลุย
灵活走位，勇敢战斗。
แต่ในความเยอะเขาก็ตายเลยครับธนูด้านล่างแห้งเหี่ยว โอเค นึกว่าจะไม่ไหวแล้วนะ มันมาเยอะมากไงผมเกรงว่าจะไม่ค่อยไหวเพราะว่าเลือดเราน้อยมากนะ
打起精神！The enemy approach.
เอาละและกระทับเสริมเรามาแล้วด้วยโอ้โห พร้อมอุปกรณ์ตีเมือง เพียบเลย <laughs> นี่ดิ มันต้องเป็นแบบนี้เลยครับ เอาละเคลื่อนกองทัพขยับเข้าไป เราต้องบุกจากทางหมู่บ้านพญาพยัคฆ์ถ้าขึ้นจากพญากะเลียนเนี่ย น่าน่าจะไม่ไหวเพราะว่าข้าศึกมันอยู่ที่สูงนะครับมันยิงมาไกลๆได้ไง ดังนั้นเนี่ยพื้นที่ในการบุกโจมตีครับต้องมาจากพญาพยัคฆ์เท่านั้น
前进！
และเราเจ๋งมากคุณผู้ชมครับมีนี่ด้วยที่กำบังเกาทันอย่างเลิศเลย ซึ่งมันจำเป็นต่อศึกครั้งนี้มากๆเลยถ้าขาดไปไม่ได้มันดีต่อกองทัพนะครับเมื่อเราเข้าใกล้กำแพงเมืองอ่ะโอกาสตายเราก็เยอะขึ้นใช่ไหมแต่มีของเหล่านั้นมาเราก็โอกาสตายยากขึ้นครับระหว่างนี้ก็จัดกองทัพรอรับการมาของอุปกรณ์ตีเมืองก่อนละกันเดินช้ามาก
有新指令吗？是，长官。
<laughs> เอาจริงน่าจะสักพักเลยนะมั้งกว่าจะมาถึง เอาละครับมาถึงแล้วเดินช้าหน่อยนะในศึกนี้เนี่ยไม่ว่าจะยังไงนะครับเราก็ต้องจัดการมือเกาทันของเขาก่อนเพราะว่ามันสร้างปัญหาแน่นอน โดยเราเนี่ยจะต้องเอานี่ครับกำแพงโล่จัดเป็นหน้ากระดาน และเคลื่อนทัพเข้าไปก่อนเลย เมื่อเคลื่อนทัพไปแล้วเนี่ยเราจะเอาธนูของเราครับ
待军令，
ไปเปิดฉากยิงใส่
弓箭手先行，
จัดแถวหน้ากระดานนะ
列队，明白。
อยู่หลังสิ่งกีดขวางป้องกันเอาไว้ หาระยะและองศายิงให้ได้ ข้าศึกมันยังยิงเข้ามาไม่ได้ครับมันติดหมดเลย
领主，
เข้าไปทหาร
我们
มุมได้ไหมเนี่ย มุมเราเนี่ยครับธนูไม่สามารถยิงได้เลย
后备军就绪，
รถยิงหิน ลำเลียงขึ้นไป
弓箭手
ค่อยๆนะ
行动。
หามุมเร็วๆได้มุมเลยครับเปิดฉากยิงใส่ป้อมปราการแล้ว ป้อมทางซ้ายข้าศึกเหลือหนึ่งคน และก็ตายหมดต่อไปป้อมทางขวา รถยิงหินนี่สงสัยต้องยิงใส่ไอ้เจ้าประตูเมืองอย่างเดียวแล้วหรอมั้ง
长官，箭矢待发。
เอาละป้อมทางขวาจัดการ เคลียร์ให้ได้ บนนี้ฮะ เหลือสองคนสุดท้าย อีกหนึ่ง เยี่ยมมากครับแต่เราเสียคนไปเยอะเหมือนกันคุณผู้ชมดูดิ เสียเยอะมากๆเลยข้าศึกออกมาหาเราแล้ว ไม่ได้การเลยครับแบบนี้ เราเสียธนูไปเหลือแค่สองคนเองว่ะข่าวร้ายมากๆนะครับ แต่ก็นะสงครามก็งี้แหละเราพลาดเราก็อาจจะพังได้ แต่อย่าพึ่งอย่าพึ่งเรายังไม่แพ้
进攻敌人！现在怎么办？长官，
เรายังมีคนต่อ
有何吩咐？
ไอ้พวกนี้นี่มันซ่าจะมาฆ่าพวกกำบังเรา เอาพวกเราเดี๋ยวบุกแบบในหนังเลยไหมล่ะก็คือไม่ต้องมีแผนการครับบุกไปโง่ๆเลย <laughs> วิ่งชาร์จอย่างเดียวแบบในภาพยนตร์อะไรเงี้ย ลุย สักหน่อยดีกว่า
马上动身。
ต้องให้ นักรบหลวงเนี่ยไปร่วมกับทหารป้องกันครับเดินเข้าไปให้ช้า หน้าไม้ตามเข้าไป ศึกนี้ยากเอาการอยู่นะ โอ้โหแนวป้องกันพังหมดเลยครับข้างบนน่ะ เวนละ มันยิงใส่หน้าไม้เราแล้ว รถป้องกันพังหมดแล้วฮะ โอ้โห เเสี่ยงชะมัดเลยเนี่ยการเล่นเสี่ยงชะมัด พวกเราบุกขึ้นไปเลย รถจิงหินยิงใส่ประตูเมืองให้ได้ ไอ้กองหน้าข้าศึกตายหมดครับเดี๋ยวช่วยกันกระเทาะประตูเมืองก่อนก็แล้วกัน ในตอนนี้จะเห็นว่าพลทหารหน้าไม้ข้าศึกกับพวกธนูเขาหันความสนใจมาที่หน้าไม้ฝ่ายเรานะครับไม่ยอมมองทหารหลวงเลยนั่นเป็นข่าวดีหน้าไม้เราเนี่ยใส่เกราะหนักมาสามารถรับแรงจากเกาทันมันได้ครับ แล้วก็ข้าศึกหน้าไม้เขาธนูเขาตายหมดแล้ว <laughs> โอ้โห ตอนนี้ก็เท่ากับว่าพวกเขาเหลือแค่นักรบหลวงกับทหารดาบโล่ธรรมดาประตูเมืองแตกแล้ว อาณาจักรฉินยั่งยืนหมื่นปีประจันบาน สู้มัน เราจะต้องไปถึงชั้นในฮะพระตำหนักชั้นในของมันหน่อย ลุย บุกจู่โจมหนักเลย หน้าไม้นี้เตรียมตัวล้อมเลยครับ ล้อมตำหนักเอาไว้เพื่อยิงขึ้นไป <laughs> ทหารคนนี้ไม่สามารถบังคับได้ครับเหมือนเขาติดอะไรบางอย่างหรือเปล่าเนี่ย ตรงกำแพงปะโถเอ้ย หน้าไม้ยิงขึ้นไปหาข้าศึกเลย โอ้ยเลือดลดอย่างหวบอ่ะ ก็คงต้องให้หน้าไม้อ่ะตอดไปอย่างยาวๆเลยครับก่อนส่งทหารหลวงไปประจันบานถ้าส่งไปเลยอ่ะมันอาจจะพลิกแพงไม่ไหวขึ้นมาก็ได้นะเราเอาชัวร์ดีกว่าครับฆ่าประชาชนเล่นไปก่อน ถ้าพร้อมแล้วเลือดเหลือสักครึ่งนึงเนี่ยเราจะขึ้นเลย ผมว่าเอาเลยแล้วกัน แกตาย จงยอมสยบแด่แคว้นฉินซะ และก็เรียบร้อยครับในศึกนี้เราเป็นฝ่ายได้รับมาซึ่งชัยชนะนะครับก็เล่นยากพอสมควรนะถ้าเราขาดทหารหลวงเนี่ยในเกมนี้ น่าจะไม่ชนะนะครับชนะไม่ได้แน่นอนแต่ก็นะ <laughs> โอเคครับเสร็จสิ้นภารกิจนะปลดล็อกภารกิจต่อไปจู่โจมหานตันครับผมกองทัพฉินได้เดินทางมาถึงเมืองหานตันซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐเจ้าแล้วเอาละครับสำหรับแคมเปญจิตซีฮ่องเต้ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็พักรบก่อนแล้วกันนะครับค่อยกลับมาเจอกันใหม่ในตอนต่อไปถ้าชอบในเกม Stronghold Warlords ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกม Stronghold วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ศึกต่อไปครับผม